สวัสดีค่ะ จะพาเดินดูดอกกุหลาบหน้าบ้านคน แต่เสียดายที่เดินมาเจอตอนที่กุหลาบเหี่ยวแล้ว คง บานมาหลายวันแล้วค่ะ แต่ก็ยังสวยอยู่ สวยจังเลย ดกด้วย สวยจัง เดินมาเหนื่อยๆ มาดูกุหลาบสวยๆ ก็หายเหนื่อยค่ะ มันมีสีชมพูข้างในด้วยนะคะ นั่น ดอกสีชมพู นี่ร่วงแล้ว โอ้ สวยจัง สวยจริงๆนะคะ ดกด้วยดูสิ โอ้ย ดูช่อเนี้ย ดก นี่ก็สวยค่ะ มีสีนี้แล้วก็สีนี้ สวยจังเลยค่ะ ดอกตูม ดอกตูมยังสวยเลย สวยมากเลยค่ะ อุ๊ย กลีบร่วง อ๋อ สวยจัง ดอกตูมๆก็แปลกดีค่ะ เนี่ย โอ้โห สวยอะไรแบบนี้ อุ้ย สวยจังเลยอ่ะ ดูสิ สวยมาก โอ้ สวยจริงๆนะคะ อุ๊ย พี่ลืมมองเห็นดอกนี้ <laughs> ดูไม่เบื่อเลย อ๋อ อ๋อ อ๋อสวยมาก สวยแล้วก็หอมด้วยค่ะ หอม สวยจริงๆนะคะเนี่ยมันหลายสีอะ แล้ว สีน่ากินด้วยอะ ถ้าผสมน้ำส้มแล้วน้ำเฮลบูบอย ออกมาได้เป็นสีแบบนี้นะคะอากาศร้อนๆแบบนี้โหเย็นชื่นใจเลยแหละ โอ้ยมีเสียงเพลงแทรกขอพูดกลบเสียงพวก Delivery นะคะไม่ว่าจะเป็นจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เขาชอบเปิดเพลง เปิดดังด้วย สวยจนไม่รู้จะ บอกว่าสวยยังไง สวยมาก สวยมากๆเลยนะคะ นั่นน่ะ โอ้ ดอกนี้ก็สวย นั่นก็ดอกจริงนะคะสีแดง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 ส้มๆ คราวนี้ มาดูต้นนี้ อยู่ในร่มโอ้ย ตรงนั้นก็สวย โอ้ ดู อยู่ที่พื้นเลยค่ะ นั่นน่ะ หอมหอม หอมจังเลย ดกด้วยนะคะนั่นน่ะ นั่นน่ะ ดูดอกสีเหลือง เนี่ยเสียดายที่มาเจอ ที่มาเห็น ตอนที่ดอกเขาเหี่ยวแล้ว <chuckles> เสียดายจริงๆ <chuckles> มาเจอตอนที่ดอกเหี่ยวแล้ว อ๋อ โอ้ สวยจังเลย มันสวยจริงๆนะคะเนี่ย โอ้ ทำไมสวยอย่างเงี้ยดูดอกตูมนี่ก็สวย นี่ก็ดอกตูม ค่ะดอกตูมสีสดสด คนที่ชอบกุหลาบค่ะ เห็นแล้วคงชอบ อุ๊ยดอกนี้มีสีชมพูแซมด้วยนะคะ เนี่ย โอ้ดูดอกเนี้ย ไม่ต้องไปดูใน park ใหญ่หรอกค่ะเดินดูตามบ้านคนเนี่ย <chuckles> แค่เดินดูตามบ้านคน ก็สวยแล้วค่ะ แสดงว่าตุมๆจะเป็นสีอย่างเงี้ย พอบานแล้วเป็นสีเหลือง ดอกเนี้ยหอมหอม เนี่ยค่ะดอกเนี้ย หอม อืม สวย ไม่เคยเดินมาถึงจุดนี้ ก็เลย ไม่รู้ว่ามีกุหลาบเหลืองอยู่ตรงนี้ ปีหน้าถ้าไม่ลืม จะเดินมาเก็บภาพ ช่วงที่ดอกยังไม่เหี่ยวแต่ดอกเหี่ยวนี่ก็ยังสวยค่ะ มีอีกไหม มีค่ะมียังมีอยู่ เดี๋ยวจะพาไปดู ตรงนี้ โอ้ โอ้ อ๋อ เสียดาย <chuckles> ภาพไปติดถังขยะค่ะ ภาพไปติดถังขยะกับพรมเช็ดเท้า ดอกนี้ดอกใหญ่มากนะคะ อืม ดอกเบ้อเร่อเลย สวยจัง นี่ก็ดกดก อยู่กลางแดดด้วยนะคะ ไม่รู้ว่ากุหลาบค่ะจะชอบแดดจ้าแบบนี้ไหมเนี่ยอยู่กลางแดดเลยค่ะ ได้พาชมนานเลยค่ะ <chuckles> สีเหลืองนั่นก็สวย นั่นนะคะ สวยจังเลย มันมีอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่กว่าจะเดินข้ามเนี่ยมันไกล กว่าจะข้ามถนนค่ะ กลัวว่าคลิปมันจะยาวเกิน นี่สวย เนี่ยค่ะเขาจะย้าย Excuse me, that for free?
Yes.
Thank you so much. <laughs> Thank you.
Okay.
เขาวางของฟรี ไหนลองดูอันนี้ อาจจะเก็บ นี่ เก็บไปเลยมีช้อนเล็กด้วย ค่ะ มีหนังสือนก แต่อันเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้คืออะไรไม่รู้เนี่ยค่ะ เนี่ย นี่ไม่รู้จริงๆว่าคืออะไร แก้ว อ่าฮะ มิกกี้เมาส์ นี่เก็บไปค่ะ เขาจะขาวเขาประกาศขาย เขาประกาศขายค่ะ ถ้าไม่กลัวว่าผิดกฎจะถ่ายป้ายที่เขาประกาศขาย ป้ายสวยสวย เดี๋ยวก่อนนะคะ ดูอันนี้ก่อน เนี่ย ดูอันนี้ อันนี้ไม่รู้ว่านี่คืออะไร นี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ เนี่ย มันเป็นขวดอะไรก็ไม่รู้ อันนี้อีกค่ะ หรือว่ามันเป็นขวดน้ำปลาหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ มันเป็นที่ทับกระดาษใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่เอาไป แต่จะหยิบกล่องเนี้ยไป มีแฟ้ม แล้วก็มีหนังสือนก มีหนังสือ Vampire in Europe มีหนังสือนกด้วยนะคะ อยากจะพาเดินไปดูกุหลาบตรงฝั่งนู้นน่ะ แต่กลัวว่าคลิปมันจะยาว กุหลาบตรงฝั่งนั้นก็สวยค่ะ คลิปจะยาว ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ อุตส่าห์สละเวลาเข้ามาชม ขอบคุณมากๆ <chuckles> สวยจังเลย สวัสดีค่ะ